ท่านอาจารย์คะอืมกราบขอเมตตาท่านฝากธรรมะสั้นๆให้กับผู้ที่ใกล้จะตายตอนนี้พยายามทำบุญทุกทุกที่เพราะว่าบอกว่าจะได้
เขาก็รู้ตัวนะว่าอยู่ไม่เกินเดือน
ก็ก็มีมีความ พร้อมอยู่แต่ว่าก็ยัง รู้สึกว่าทรมาน
อืม คนเข้าวัดภาวนาอยู่แล้ว
ก็
คนเข้าวัดภาวนาอยู่แล้วนะ
คงภาวนาอยู่
ให้พุทโธพุทโธหน่อย ให้ภาวนาพุทโธพุทโธ จิตสงบแล้วก็พิจารณา ปล่อยวางร่างกาย ว่ามันเมื่อบังคับบัญชาไม่ได้ ร่างกายไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้ ก็ดูไปปล่อยไป ให้รักษาใจสำคัญ ให้เขามีสติอยู่กับพุทโธพุทโธไป นะมีทุกเวทนาก็อาจจะพิจารณายากหน่อย อาจจะพิจารณายากหน่อยแต่ว่าเมื่อถึงคราวคับขันแล้วจำเป็นที่ต้องพิจารณากายพิจารณาทุกเวทนา เมื่อช่วงไม่มีทุกเวทนาก็ฝึกพิจารณากายไป ให้อยู่พุทโธเนี่ยนะนึกบางทีถ้าจิตมันเตลิดไปก็ให้นึกถึงบุญกุศล บางช่วงนะให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนมันนึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำบุญแล้วแต่แล้วก็จับพุทโธพุทโธ ตรงนี้ มันจะเตรียมเตรียมใจ เรื่องของกายมัน มันต้อง เอ่อมีสติมีสมาธิมีปัญญาที่จะปล่อยวาง มันก็เห็นเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าเราบังคับบัญชาไม่ได้ เพราะผู้ป่วยก็จะเห็นชัดแล้วว่าเออโรคภัยไข้เจ็บมัน มันกระจายไปทั่วร่างกายเราจะบอกให้หายป่วยก็ไม่ได้ มันก็จะเป็นสัจธรรมความจริงที่สอนใจให้ให้ไม่ไม่ต้องยื้อยุดอะไรไว้ ให้ปล่อยไปตามธรรมชาติครับแต่ว่ารักษาใจให้มันสงบเยือกเย็น ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ให้ตั้งสัจจะบารมี ให้รักษาศีลให้มั่นคงในส่วนที่เหลือของชีวิตนี้ แล้วก็บำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่พุทโธพุทโธนะ ถ้ากำหนดนี้ไปเรื่อยๆนี่ถ้ามันไม่มีกรรมหนักมาแทรกก็ก็น่าจะไปดีได้ถึงแม้ว่าจะมีวิบากกรรมในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน นะก็น่าจะ มีสุคติภพที่ไปได้
เธอบอกว่า บางครั้งมีความรู้สึกว่าอยากให้มันไปเร็วๆ แค่
อืมมันก็เป็นธรรมดา
อยากให้จบเร็วๆ
เมื่อเรา มีอาพาธหรือป่วยมีทุกเวทนาเนี่ย เราก็คิดว่า ถ้าจบเร็วมันก็น่าจะสบายกว่าความรู้สึกคนทั่วไป แต่ในเมื่อเรายังไม่หมดกรรมเนี่ย จะอยากหรือไม่อยากมันก็ไม่เป็นไปตามใจเราหรอก ถ้าตามกรรมแล้วมันเป็นกิเลสตัณหาภายในจิตใจของคนเราเนี่ยความอยากหรือความไม่อยากเป็นกิเลส เนี่ยเราต้อง ให้รู้เท่าทันตามจริงว่าแบบเนี้ย ทุกคนเมื่อมีร่างเหมือนเรือเรือมันเรือมันใช้การไม่ได้เนี่ย เราก็อยากจะทิ้งไปแต่ในเมื่อมันมันยังไม่จมก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องอยู่กับมันก่อนนี่ร่างกายเหมือนกันถ้าถ้าถ้าจิตวิญญาณไม่ออกยังไม่ไม่ทิ้งร่างกายมันก็ต้องอยู่ ไม่เลยอยากให้จบเร็วแต่ไม่จบ มันจะมีวิบากวิบากขันธ์ นะถ้าทางพระก็เรียกวิบากขันธ์ถ้าทางโยมก็ยังมีวิบากกรรมอยู่ ต้อง ต้องต้องใช้คำนี้ก่อน นี่ทุกคนก็อยากจะจะแบบว่าไปแบบสบายทั้งนั้นแม้แต่พระเองก็ตาม นะจะมาคุยโยมเรื่องมันก็อยากจะไป หมดลมหายใจเฉยๆง่ายๆแต่ครูบาอาจารย์บางท่านเช่นหลวงปู่สิมหลวงปู่ดูลนั่นนะ ที่ตามประวัติท่านมรณภาพแบบง่ายๆนะเราก็ใครก็อยากจะตรงนั้นแต่มันที่สุดแล้วมันเลือกไม่ได้แล้วแต่แล้วแต่กรรมที่ทำไว้ แต่ว่าเราต้องกล้าเผชิญกับความจริง เพราะทุกคนนะมัน เอ่อถ้าพูดถึงเหมือนการเดินทางเนี่ยทุกคนจะเดินไปทางสู่เดินทางไปสู่จุดเดียวกันคือมรณะคือความตาย อันนี้เป็นภาษาสมมุติทั้งโลกแต่ไม่มีอะไรตาย นะครับเพราะก้อนธาตุคืนสู่ภาพเดิมดินน้ำลมไฟแตกคืนสู่ภาพเดิม แต่ในเมื่อใจเราหลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นเราเนี่ยก็เลยบอกว่าเราตาย พ่อแม่ตายญาติพี่น้องตายเพราะจิต ของคนเราเนี่ยยึดว่าก้อนธาตุนี้เป็นเรา แต่ความจริงครูบาอาจารย์ประสานธรรมมันไม่มีอะไรตาย ดินไม่รู้จักหนาวรู้จักร้อนไม่รู้จักสุขรู้จักทุกข์ไฟก็ไม่รู้จักหนาวรู้จักร้อนรู้จักสุขรู้จักทุกข์ ดินน้ำลมไฟเป็นแบบนั้น แต่เมื่อมันประชุมกันขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนเราก็จิตวิญญาณเราก็ยึดว่าเป็นตัวเป็นตนไงเพราะเมื่อร่างกายแตกเราก็เราตายแล้ว เราจะตายกัน แต่จริงๆว่าจิตไม่ตายเป็นอมตะเป็นนักท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ มีอาศัยกรรมเป็นเป็นเชื้อเพลิงเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนจิต อาศัยกรรม เพราะนั้น จึงบอกว่าให้เราฝึกซ้อมในขณะที่เรามีสุขภาพร่างกายที่ดี นะ มีกำลังร่างกายที่ดีมี มีสติปัญญาอยู่เราก็ฝึกซ้อม ทำสมถะวิปัสสนาคือทำสมาธิ แล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ความโลภความโกรธความทุกข์เนี่ย เราต้องฝึกซ้อมไว้เพื่อ ถึงคราวคับขันแบบนี้ถึงคราวปั๊บเราก็จับลมจับพุทโธให้ใจสงบไม่ต้องกังวลบุญกุศลที่เราทำไว้มันก็จะมาให้ผล ถ้าเรายังไม่เข้าอริยผลเนี่ยปั๊บกรรมนี้จะปรากฏเองให้ใจเรามีปิติ จับบุญกุศลไปมันเกิดในสุคติภพเช่นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติเนี่ยถ้าเป็นเปลี่ยนจิตเป็นพระบุคคลแล้วก็สบาย มันยังไงก็ ไม่มีชาติที่แปดภพชาติก็สั้นเข้า อันนี้ก็ เวลามีนับถอยหลังนะของของโยมเขาเนี่ยที่ว่าจะไม่เกินเดือน เนี่ยเราต้องภาวนาอยู่ มีสติภาวนาตลอดดูไปเรื่อยๆ ดูไปให้อยู่กับให้มีสติอยู่ใจ อย่างนั้นไม่รู้จะก่ออะไรก็ก่อพุทโธ แต่ว่า ถ้าเขา ถ้าศีลไม่ยังไม่ปกตินะให้ตั้งสัจจะบารมีด้วยตัวเอง นะ หมายถึงว่าถ้าศีลเขาศีลห้าไม่ปกติ ก็ให้เขาตั้งสัจจะบารมีด้วยตัวเองว่านับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนสิ้นลม เขาจะไม่ล่วงละเมิดศีลห้ามันสบายอยู่แล้วตรงนี้เพราะว่าร่างกายทำไม่ได้ใช่
ได้อยู่แล้ว
แต่ว่าเราเราเปลี่ยนใจไงเปลี่ยนใจด้วยด้วยกำลังสัจจะบารมีแล้วตั้ง ตั้งใจรักษาศีลบารมีในการที่ผิดศีลห้าข้อมันก็โอกาสยากอยู่แล้ว เนี่ยเราก็ตั้งสัจจะให้มันเข้มแข็งขึ้นไปแล้วก็เราจะรักษาศีลบารมีอย่างเงี้ยศีลห้าเนี่ยคือจับศีลห้าจับศีลห้านี่อย่างน้อยได้มนุษย์สมบัติแล้ว นะ
อืม
ได้มนุษย์สมบัติแล้ว
เนาะ
นะเป็นเป็นเบื้องปลาย
ดีจะอุบายเป็นอุบายเออ
เจ้าค่ะ
อืม
นะ
เนี่ยในช่วงช่วงปลาย
ทำเตือนไปเลย
แล้วช่วงปลายถ้าเกิดว่าสมมติว่าเขามีสติดีอยู่ตอนขณะที่ไปนี่ก็ถือว่ายัง หมายถึงว่าไปดีใช่ไหมคะ
อ่าใช่ส่วนมาก
ถึงแม้จะมีกรรมวิบากมาผ่านมาให้เห็นแบบเป็นหนังอย่างเงี้ยแล้วเขามีสติเห็นอยู่อย่างเงี้ยก็
เขาวิบากกรรม มันก็มีสองอย่างไงว่า วิบากกรรมกรรมนิมิตภาพนิมิตที่ไม่ดี
ค่ะ
กับกรรมนิมิตภาพนิมิตที่ดี อันนี้ นี่ถ้าถ้าถ้าบอกว่ามีสติรู้อยู่แต่กรรมนิมิตไม่ดีมากแล้วจิตไปจับตรงนั้นก็ไปไม่ดี
ถ้าเปิดเผลอไปจับอยู่
แต่ว่าถ้า ถ้าใช่แต่ว่าถ้าจิตไม่จับอยู่กับพุทโธพุทโธปล่อยผ่านไป
ไปดีแน่นอน
เรามีมีหลักยึดในพุทโธ ยึดคือคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์พุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่งมันก็จะผ่านไป นะเราเราจะจับสมาธินี่เลยมันเกิดแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าสมาธิได้ช่วงนั้นจริงก็ผมเบื้องเบื้องเบื้องต้นที่ไป นะแต่ว่าถ้าเราโชคดีว่าจิตเราจับกรรมวิธีดีได้เคยทำบุญถวายพระทานพระใส่บาตรเนี่ยแค่นี้ สวรรค์ละ
น้อมนึกเอาใช่ไหมคะ
อืมนึก ปราบส่วนถ้ากรรมวิธีไม่ต้องน้อมนึกมันจะเป็นภาพนิมิต
อืม
ให้เราเห็นว่าเราเคย
เพราะว่าเราไม่ทราบไงคะว่าอะไรมันจะมา
ก็ขนาดไม่ทราบ
แต่ว่าเราแต่ว่าเรา
ถ้าไม่ทราบมีเพิ่งบอกให้มีสติอยู่ปัจจุบันให้มีสติอยู่พุทโธ
ค่ะ
แล้วของที่บอกว่าเออใช่ใช่ใช่
มันจะมาเองใช่ไหมคะอ๋อมันจะมาเอง
ใช่กรรมนี้ได้มาเองแล้วแต่เราสั่งสมอะไรไว้มาก
อืม
ในกรรมนี้มันจะแรงเป็นแรงผลักดัน ให้ให้ให้นิมิตปรากฏขึ้นมา ก็เขาจะชักจูงจิตเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ต่ำหรือภพภูมิที่สูงไงกรรมมันจะเป็นตัวชักจูง นี่แต่ว่าถ้าเราทำไม่พร้อมแล้วก็ไม่ต้องกลัว แต่ถ้ายังไม่พร้อมต้องพยายามยึดหลักอยู่พุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธไว้แล้วเมื่อสติสมาธิเราดีปั๊บเราจะฉวยโอกาสพิจารณากายถ้าเราคือว่ามีมีกำลังสติปัญญาเกิดขึ้นนะ แล้วบางทีบางคนที่เขาว่าบรรลุ บรรลุมรรคผลตอนที่จะหมดลมเนี่ยเขาเปลี่ยนจิตตรงนี้ เมื่อเขาเขาพิจารณากายกายปั๊บเขาวางปั๊บพอดีจิตขาดปั๊บบางทีบรรลุพระโสดาบัน บางทีบรรลุพระอนาคามีนี่นี่เขาว่าเวลาจะจะหมดลมแล้วก็แล้วก็จิต พิจารณาวิปัสสนาไปพอดี บางทีก็เห็นไหมเห็นว่าที่เขาว่าครั้งหลังพุทธกาลพระไปบำเพ็ญภาวนาแล้วเสือแค่กระโดดมาฆ่าเนี่ยแล้วก็ท่านเข้าสมาธิวิปัสสนาไป
ค่ะ
ปากเสือ
หรือหรือบางองค์ที่ปาดเห็นเลือดช้างก็ไปเลย
ใช่ใช่นะ ใช่ นะนั่น นั่นแหละ อันนั้นบารมีท่านเต็มแล้วก็พิจารณาวิปัสสนาไปเลย
แต่ถ้าสมมติว่าสติสมาธิยังไม่แน่น เวลาพระพุทธตายมันก็อาจจะฉุดไปได้
ใช่ก็เพิ่งบอกว่ามันแล้วแต่เพิ่งว่าต้องฝึกซ้อมไว้ตั้งแต่ในขณะที่เรา ยังมีสุขภาพร่างกายที่ดีเมื่อถึงเวลาขับขันพระสติสมาธิมันจะแน่นแน่นเราจะคล่องในการที่จะกำหนดจิต อันนี้ถ้าเรามีช่วงช่วงปลายช่วงสั้นบางมันก็มีมันก็เราต้องเราต้องทำด้วยตัวเองให้เข้าไปถึงตรงจุดนี้ เพียงว่ามันก็ ง่ายๆก็อยู่พุทโธนี่แหละ
แต่ถ้าว่าใกล้จะสิ้นใจจริงๆเนี่ยเวทนามันจะหายไปใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ก่อนจะ
ถ้าเราไม่ถ้ามีเวทนาทางกายนะ นะมีเวทนากายอยู่แต่ว่าถ้าเรามีบุญกุศลมากปั๊บ มันมีคำนิมิตจะปรากฏให้แล้วจิตมันจะไปสนใจคำนิมิตที่มันปรากฏจะจากนั้นว่าจิตมันจะวางเวทนาเลยเมื่อจิตมันไปรวมอยู่กับกรรมนิมิตอันนั้น แล้วเวทนาก็มันมีอยู่แต่ว่าจิตไม่จับ นะแล้วมันก็เกิดแล้วก็อยู่จิตก็มีปิติไงมันเห็นเห็นนิมิตที่เราเคยไปร่วมงานพระป่าถวายบุญกับหลวงตาเนี่ยถวายทองคำถวายของปั๊บจิตมันจับนะโอ้เห็นหลวงตามีปิติมากปั๊บนั่นแหละ ไปดีแล้วเวทนามีอยู่มันก็มันจะแยกจากกันโดยเราไม่ต้องทำอะไร
อืม
ว่าคือว่ากรรมนิมิตมันมันพาให้ให้จิตเราไปจับ
อืม
มันทำให้เราทุกเวทนาจริงๆมันมีอยู่ทุกเวทนาทางกายมันมีอยู่เนี่ยตอนแรกมันบีบคั้นเราจิตเราไปจับเวทนาก่อนแต่ภาพนี้มันมันปรากฏให้เราเห็นปั๊บเราทิ้งเราทิ้งเวทนาเพราะว่าเพราะจิตเรามีปิติแล้วมันปิติมันแรงปั๊บมันเลยจิตมันเลยวิ่งมาจับตัวนี้
อืม
เมื่อจับตัวนี้ปั๊บเวทนามีอยู่แต่มันไม่ทำให้จิตมันไหว แล้วเวทนาเราก็บางทีก็เวทนาก็เหมือนหายไปเลยแต่มันมีมีอยู่เนื่องด้วยกายแต่จิตเราไม่สนกายไม่สนใจเวทนาจิตเราไปจับบุญกุศลที่เราไปมีปิติกับหลวงตาถวาย กองพระป่าช่วยชาติหลวงตาต่างๆปั๊บมันขึ้นมาไปใส่บาตรหลวงตามันมันขึ้นมาแค่นั้นนะปั๊บนะสุคติภพขึ้นไป
ดังนั้นก็นิมิตที่ต้องมีเสมอ
ใช่ถ้าถ้าถ้าเป็นปุถุชนจะมีเสมอ
แต่แต่พระยาเจ้าไม่มี
อืม ไม่มีไม่มีตรงนี้
อ๋อท่านผ่าน
ใช่ใช่ใช่
ท่านผ่าน
ใช่
ท่านอาจารย์คะอย่างนี้ก็หมายความว่ากรรมนิมิตของปุถุชนนี้ก็ไปเบี่ยงเบนความสนใจกับเวทนาที่เรามีอยู่ให้เราไปสนใจอันนั้นใช่ไหมท่านคะ
ใช่
อย่างนั้นเราก็ต้องซ้อมเอาไว้หรือนึกบ่อยๆเราจะได้ถึงเวลาปุ๊บเราจะได้ไปจับ
ก็ดีใช่ ที่ละใช่ เราเล่นถึงบุญเรื่อยๆก็ได้
ค่ะ
แต่เราซ้อมเราเล่นถึงบุญที่เราทำไว้แต่ดีเคยทำบุญที่ไหนที่เรามีปิติมีความสบายใจก็นึกถึงบุญเรื่อยๆบางทีเมื่อว่าเราอาพาธเรารู้ว่าเดี๋ยวใกล้จะหมดลมแล้วเราจะไล่นึกถึงบุญมา
ซ้อมไว้ก่อน
ตั้งแต่เด็กจนโตมาเราทำนึกถึงแต่บุญนะอย่านึกถึงบาปนะ นึกถึงบุญจับบุญไว้เรื่อยๆจนพระจบบุญปั๊บมันมันหมดแล้วมันยังไม่หมดลมไม่ดี พุทโธต่อ
ถ้างั้นเปิดเทปสวดมนต์อะไรอย่างนี้ได้ใช่
พุทโธต่อ
ได้ได้
ไหมเปิดเทป
ระบบ
ได้
สวดมนต์ไว้
ฟังสวดมนต์ฟังพุทโธ
ได้ได้แล้วถ้างั้นก็พุทโธต่อเพราะนั้นหมดนี้เอา เรานึกจนจนทั่วไปแล้วนะนึกจนหมดแล้วสึกนึกบุญหมดแล้วแต่มันยังไม่หมด
ยังไปสักที ไม่ไปสักที ยังไม่หมด
กลับมาพุทโธกลับมากอบพุทโธ
อันนี้พุทโธตอบรับสองก็ได้
กลับมาพุทโธใช่
รอบสองวน
รอบสองก็ได้ครับ
อย่างนี้เราอย่างนี้เราลูกมาติดรอบเข้า มันจะนึกอะไรไม่ออกเลย
ใช่มันเวลามันมัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่แค่นั้นแหละใช่ใช่
มันจะแยก สติ
ทำวิบากนะมัน
บางที ถ้าเราฝึกบ่อยๆไงถ้านึกไม่ออกก็กลับมาพุทโธ
ค่ะ
เพิ่งบอกว่าการเตรียมตัวนี่เราต้องเตรียมตัวในขณะที่เราสุขภาพดีไงเราบำเพ็ญบุญรักษาศีลสมาธิ ให้เป็นปกติไงถ้าถึงเวลาปั๊บไม่ต้องมีใครมาบอกเราเราก็จะจะภาวนาเราเองในใจว่าเราเราเคยชินอยู่แล้วในการภาวนา
อัตโนมัติ
ให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติคนสมบัตินิพพานสมบัติทุกคน อืม อืม ให้อยู่แต่ภพแค่นี้แหละไม่ต้องไปไปภพอื่น นะ เรียนตายจนถึงพระนิพพาน